ด่วน ตารางเงินเข้าเดือนพฤศจิกายน 63 เงินผู้สูงอายุ เงินผู้พิการ เด็กแรกเกิด และบัตรคนจน โอนแล้วทั่วประเทศ ก่อนจะรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดครับ Family News คุณพ่อแชร์ข่าว กดติดตามไว้เลย ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อย แต่เต็มไปด้วยการแจกเงินเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินผู้สูงอายุ เงินผู้พิการ เงินเด็กแรกเกิด หรือเงินบัตรคนจน เรามาฟังด้วยกันครับ ก่อนอื่น คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนคงทราบอยู่แล้วว่า เดือนพฤศจิกายน 2563 จะมีเงินช่วยเหลือส่วนไหนอยู่บ้าง โดยเฉพาะเพิ่มกำลังซื้อ แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 500 บาทต่อเดือน โดยจะเข้าในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในวงเงินคนละ 700-800 บาทต่อเดือน และวันที่ 18 พฤศจิกายน ได้ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน โดยวิธีลงทะเบียนเข้าไปที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวงสำหรับผู้ที่อยู่ในกทมนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดให้ลงทะเบียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากนั้นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน นับว่าผู้ที่ถือบัตรคนจน หรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้รับไปเต็มๆนะครับสำหรับเดือนนี้ ในส่วนต่อไปเงินช่วยเหลือผู้พิการสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงิน ตามปกติผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับการโอนเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อคนต่อเดือน โดยจะเข้าบัญชีธนาคาร อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไป ครม.มีมติเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะแบ่งจ่ายได้อีกดังนี้ คือ 800 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ในทุกวันที่ 10 ของเดือน และเงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท จากกองทุนประชารัฐ โดยจะจ่ายเข้ากระเป๋าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกรมบัญชีกลางยังไม่สามารถระบุวันได้แน่นอน แต่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ 10 ของเดือนนี้นะครับ ในส่วนของเด็กแรกเกิดที่จะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ 600 บาท โดยจะเข้าในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นี้ได้รับ 600 บาทนะครับ ในส่วนต่อไปของเบี้ยผู้สูงอายุ จะได้รับ 600 ถึง 1,000 บาท อยู่ที่อายุนะครับ 60 ปีขึ้นไปได้รับ 600 70 700 80 800 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทนะครับ โดยเข้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เช่นกัน เพื่อไม่พลาดข่าวสารการแจกเงิน กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะมาอัปเดตแบบด่วนด่วนด่วนครับ Family News คุณพ่อแชร์ข่าว กดติดตามไว้เลย